สวัสดีแฟนๆชาว NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นข่าวของแม่หญิงลีหรือว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั่นเองค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ ที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์หลังจากการแปลงเพศไว้ว่า ตอนนี้ได้ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหนุ่มรู้ใจ แต่ทว่าตอนนั้นค่ะ แม่หญิงลียังไม่อยากเปิดเผยตัวหนุ่มรู้ใจว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงค่ะ เพราะว่าอยากจะแบ่งแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเอาไว้ดีกว่า แต่ทว่าล่าสุดค่ะแม่หญิงลีได้ไปออกรายการ Her Day วันของเธอ เป็นการสัมภาษณ์แบบวิดีโอคอลนะคะ ซึ่งทางพิธีกรค่ะก็ได้มีการแซวว่าให้เปิดตัวเจ้าหลวง แม่หญิงลีก็เลยไม่รอช้าค่ะ รีบนำตัวเจ้าหลวงค่ะมานั่งข้างๆ พร้อมที่ยังเปิดเผยโฉมหน้าเป็นที่แรกเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาสนิทกัน ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นคนที่ขับรถไปรับไปส่งเวลาทำงาน แถมยังเป็นคนขับรถพาไปเยี่ยมแม่ที่ใต้ด้วยค่ะ หนุ่มคนนี้นะคะเป็นหนุ่มใต้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนนครศรีธรรมราช ซึ่งดูจากอาการแล้วค่ะแม่หญิงลีก็ออกอาการเขินไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ